อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอ็ดดี้อีกเช่นเคย วันนี้ก็มาเล่นเป็นแพนด้านะครับผม ย่ำกระหม่อมนะครับน้องๆก็จับมาเป็นป่านะตอนนี้ มาครับผมก็มาดูกันนะครับว่าพี่มันจะตึงแค่ไหนครับน้องตึงทุกตัวไม่รู้ว่าแพนด้าจะตึงหรือเปล่าอ่ะ จังหวะนี้ครับร้อนเร็ว แอบพุ่งกระโดนพี่ดิ พุ่งกระโดนพี่ดินี่ไงนี่ไงนี่ไงกูเคียนเฮ้ย มาดิ เอาปะล่ะ คลิปตัวนึงผมก็เสียดายนะรอนะ <laughs> รออีลูเมียเขาตีให้ตายนะ ผมก็รอแท็กเขาอะเขาไม่ตีผมก็รอแค่นั้นแหละ <laughs> เพื่อความรวยนะครับผมเล่นป่ามันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละน้องๆเอาเรื่องหน่อยนะตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็นสาย Soul Reaver นะทุกคน full damage เลยนะครับก็มาดูกันนะว่าแม่งจะแรงแค่ไหนนะครับผม โอเคผมก็ขึ้นเป็นชิ้นเล็กมาก่อนเลยนะครับต่อไปก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีนะ ได้เป็นของคู่กันอยู่แล้วครับ อันนี้ผมรอดักนะครับ เอ้ยหยาน เคลียร์ wave นะแท็กคีย์ไม่หมดนะครับผมเพื่อความรวยของเราน้องๆโอเคขึ้นรองเท้านะครับ อันนี้เอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้เหี้ยไม่เอากูสุดโอ้เอ็งสมัยกูตายเหี้ยตายเพราะทุเรศ <laughs> โอเคครับ ผมคงไปเติมไม่ทันนะทุกคนคือแบบ fight ยังไงเราก็เสียเปรียบนะครับฝั่งนู้นแม่งแบบตัว fight แม่งดีจัดนะครับแล้วดูฝั่งผมนี่ คือมียูรูเมียแค่นั้นแหละ <laughs> ที่เหลือก็ หมดก๊อกก็คือหมดกันแฮ่น้องเมื่อกี้ทำอะไรพี่ กูเอาสุดไงนี่ไงกูย่ำกำหม่อมไปนะครับผม แตกไปนะครับผมเจอ skill ย่ำกระหม่องย่ำกระหม่องอะไร <laughs> ย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อมไมอามี่นะครับผมก็ตึงจัดนะครับน้องๆ เฮ้ยแพนด้าโนหนึ่งก็มาวะย่ำกระหม่อมนะครับผมแต่เสียดายไม่มี flicker นะตอนนี้มาเล่นเป็นป่านะครับโอเคแล้วก็ฟาร์มวนไปนะทุกคน ไม่มีอะไรมากครับป่านะ เฮ้ยเอาเปล่าเฮ้ยจะไปแย่งคลิปเด็กพี่เปล่าน้อง ผมก็อยากจะไป tag lane offlane นะแต่ผมขี้เกียจเดินไป โอเคนี่ยึกยักหน่อยน้องจะเล่นพี่มันก็ยากหน่อยนะครับอ้าว แล้วกูยึกยักอะไรเนี่ยยีน่าอยู่บนนะโอเคครับผมเราก็ตี dark ไปนะเพราะว่าเราเสียมังกรไปนะครับ จริงๆ timing อ่ะเราจะตีพวก object เนี่ยคือแบบ ไม่ได้ตัวไหนก็ไปตีอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปฝืนเล่นนะถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะส่วนใหญ่เราเล่นโซโล่แบบทีมมันไม่ค่อยเข้าใจอยู่แล้วนะครับโอเคเอ้ยผมยังไม่ได้ขึ้นรองเท้าต้านซีซีนี่หว่าผมออก Soul Reaver มาเลยอะ จังหวะนี้รอย่ำอยู่แล้วนะครับน้องๆ แล้วกูย่ำไปดิไม่โดนใครแต่ยังไงล่ะลิ้นกูพันหมดแล้วยังไงล่ะ <laughs> โอเคครับได้เทนไว้นะโอ้โหเมื่อกี้ย่ำไม่ถึงนะครับน้องถ้ามี flicker นี่น่าจะตาย5นะเมื่อกี้น่าจะ mega kill ไปแล้ว โอ้ยเพื่อนๆในช่องบอกว่าเอ้ยมึงจะโมไปไหนวะพี่ <laughs> โอเคครับเราก็มาฟาร์มกันต่อนะ แต่ตอนนี้ผมจะขึ้นเป็น spear นะครับผม เฮ้ยตีไม่ตายอีกเวยเอ้ย ก็จะขึ้นเป็น spear นะครับเอาเป็น cooldown กับเลือดนะคือ damage เราได้จาก Soul Reaver อยู่แล้วนะครับเราเล่นแบบลด cooldown บ้างนะ โอเคเดี๋ยวรอดักนะครับอันนี้หยาน เล่นเปล่าอารัมจับตัวไหนจริงๆก็จับได้นะ ถ้าเพื่อนจับผมก็เอาหมดนะครับ ถือว่าโอเคนะตัดตัวสำคัญตัวใดก็ได้ตัวหนึ่งนะเพราะว่าเรามาอยู่ออแล้วนะครับ จะไปรอแต่คาเฟ่เดี๋ยวมันก็ลำบากนะ กูใส่แม่งเลยกัน ไม่ถึงนะน้องๆโอเคครับไม่เป็นไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เจอรถแรงอะครับเฮ้ยเวอร์โอเค จังหวะนี้กูย่ำโอ้โหคาเฟ่ไม่เข้าเหลี่ยมนะเมื่อกี้ผมรอคาเฟ่มันเข้าเหลี่ยมอยู่นะ โอเคเพื่อนถอยได้ปะเคลียร์ wave ก็พอนะครับ เล่นไม่ได้ skill หมดก๊อกก็ถอยนะทุกคน คือจะไปฝืนเล่นมันจะเสียเปรียบเปล่าๆนะ มาเลยไอ้นี่น่าจะแตกนี่ไงเฮ้ยได้ไหมเออสวยแตก2นะครับน้องๆไอ้คาเฟ่นี่มันอย่าห้าวไอ้เทนอยู่ไหนจ๊ะอันแน่ไถเหรอ โอ้โหแม่งไถจนอารามกูตังหมดแล้วกูย่ำไปดิจังหวะนี้โอ้โหไม่ตายครับไม่ไหวจริงๆกับตัวนี้ ขอถอนตัวน้องๆตีป้อมแล้วกัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแข็งดิ แอบอะไรแล้วเฮ้ยเอาพี่ยากหน่อยโอ้โห เสียแข็งเร็วเกินกว่าผมอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ คือเราจะได้ไม่ตายด้วยแหละต้องยอมเฮ้ย ไอหยาน มึงก็เวอร์ไปนะนี่ไงกูย่ำกำหม่อมไปหนึ่งทีนี่แตกไปซะ อย่าห้าวโอ้โหป้อมใครไอ้นี่ก็หิวจัดนะครับหยานตัวนี้นะ โอเคนะก็ถือว่าดีนะครับ แต่เขาตัด carry เราไปไง carry เราโดนกดยับมากนะเฮ้ย กูขอเถอะ อย่ามาเอาของกูเลยโอ้โหฝั่งหนูแม่ง คือตัวมันแบบ fight ดีกว่าเรามากอะ เราเล่นยากนะครับ มาเลย แล้วไงเหรอกูย่ำไปเลยอุ้ยโอ้โห เมื่อกี้แม่งไถอารัมกูตังหมดตอนนี้มันไถกูตังหมดแทนในเวทกูก็โดดอย่างโง่เลยนะ ตอนนี้ดูทรงเหมือนผมจะโดนกดย้ำนะฟังผมนะจังหวะนี้ลิงกู ไม่น่ารอดป่ะเพื่อนกูจะช่วยมึงเองอ๋อกูไม่ไปละ ปล่อยมึงตายเองเลยละกัน ถ้าไปก็น่าจะตายอีกศพนะทุกคนโอ้โหตอนนี้โดนกดยับนะครับทีมผมนะโอเคไม่เป็นไรนะครับเคลียร์ wave ไปนะครับพยายามเล่นนะโอ้โห ฝั่งนู้นตังมันนำฝั่งผมเยอะนะครับ ผมก็พยายามแยกฟาร์มแยกดันนะพยายามแบบออได้ก็ออนะครับไม่ไหวก็ไปแยกฟาร์มก่อนนะทุกคน ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ เสียเปรียบยังไงก็คือเสียเปรียบนะเอาดีกูได้ดาบไอ้ได้มังกรด้วย รอย่ำคาเฟ่ ไปไหนน้องชายกูย่ำกาหม่อมเฮ้ยเฮียแล้ว นี่ไงเฮ้ย อะไร flicker โยกเทน flicker โยกกันทุกคนพี่ผมเลยไม่ตายนะผมเลยไปตัดคาเฟ่ได้อีกทีนะ flicker มาหลังผม ไปโดนตัวหลังนะ จังหวะนี้ทีมผมโดนยับเลยอะตอนนี้คือแบบสกอร์แม่งสูสีจริงเว้ยแต่ถ้า fight จริงๆแบบทีมผมสู้ยากมากนะผมก็จะไม่แยกดันแยกดันอะไรแยกดันแยกฟาร์มให้เพื่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความรวยครับน้องๆโอเค ขอแล้วกันตัวเนี้ยไปละ เฮ้ย เวอร์นะ เพื่อนถอยดีกว่า โอเคครับตัด wave นะมาช้าอีกนะลูเมียผมรีบเคลียร์นะครับเผื่อ creep เข้าป้อมนะเดี๋ยวเขาได้นะครับ รีบเคลียร์นะไม่ใช่ข้ออ้างนะเว้ยเพื่อน กูรีบเคลียร์จริงดูดิตังค์ผม 7,000 นะทีมผม 5,000 อยู่นะครับคือเราเล่นเราก็รวยมากนะ คือเงินผมก็ สูสีกับฝั่งตรงข้ามนะครับอาจจะเยอะกว่านะ ก็คือสูสีกว่ากับคนที่แบบเล่นดีกว่าฝั่งเขานะเฮ้ยโอเคครับนี่นะครับเล่นแพนด้านะ พยายามอย่างเชิงนะครับแพนด้ามันชนะอย่างนะทุกคนแต่ว่า ต้องรอมาตีหมดนะอ่ะโอเคจังหวะนี้แหละเวลาของกูละ ไปไหนหรอ ไปไหนหรอ เมื่อกี้ห้าวนี่เมื่อกี้ห้าวนี่ เมื่อกี้มึงห้าวใช่ไหมล่ะอีกตัวเปล่าเข้ามาดิผมไหวนะยีน่าเอาจริง โธ่ damage ผมจัดขนาดนี้นะน้องๆ <laughs> คือตังผมเยอะไงทุกคนเข้าใจปะผมแยกดันแยกฟาร์มนะครับ ไม่พยายามไปออมากนะคือแบบว่าเราเสียเปรียบเราก็ไม่จำเป็นต้องไปออบ่อยนะครับ แยกดันทำ wave ไปก็ได้นะ ได้ป้อม2ป้อมก็โอเคนะครับให้สกอร์มันสูสีให้แบบว่า object เรามันเท่ากันนะ แล้วเราก็ได้ wave creep ได้อะไรด้วยนะครับ คือเราก็รวยจัดนะโอเคครับเดี๋ยวผมตีมังกรแล้วกันนะ ว่าจะไปเอา dark แหละแต่ว่าขี้เกียจเดินไปแหละ <laughs> ก็ตีตีไปเถอะ ในเรื่องมากเลยเดี๋ยวไม่ได้นะครับโอเคครับผมก็ได้มังกรไปละ ไปครับน้องฟาร์มมันต่อนะครับ ก็ไม่ต้องรีบเล่นนะทุกคนแต่จริงๆถามว่ารีบเล่นก็ดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าต้องรอของไวโอนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่าจริงๆตอนนี้มันต้องพึ่งไวโอเยอะ ถ้าผมล้วงไม่ได้นี่คือจบนะครับคือผมยังไงผมก็ต้องล้วงได้หนึ่งตัว เพราะว่าถ้าผมไม่ล้วงนี่ก็คือแบบว่า ทีมผมมันก็ไม่ได้อะไรมากนะแต่ลิงมันก็พอล้วงได้อยู่นะครับ เอาไงเหรอ มาตีอย่างงี้ก็ตายเดี๋ยวครับน้องแน่คิดว่ารอดมั้งนะ โดนกูย่ำไปนะครับผม คือตูดแบบว่าหนีบหัวไปแล้วเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ <laughs> โอเคเฮ้ยเพื่อน ได้ไหมถ้าไม่ไหวก็ถอยนะนี่ผมว่าไม่ไหวละ อารามตายก็จบนะเฮ้ยเฮ้ยลิงเวอร์ เฮ้ยเวอร์ลิงเฮ้ยลิงเวอร์เฮ้ยเวอร์ลิงว่ะ <laughs> โอเคครับเฮ้ยแต่ยีน่าแม่งของเยอะนะครับ โอ้โหดูมันไม่เข้ามันเลยนะเนี่ยเฮ้ย มึงเป็นคนหรือเปล่า มึงเป็นคนหรือเปล่าโอ้โห ของมันเยอะจัดวะ มึงของเยอะจัดวะโอ้โหมันเก็บเราไป3แล้วโอ้โห โอ้โหมันรวยนั่นอะดูของมันเลย โอ้โหซาเปีย เอา โอเคครับผมฟาร์มต่อนะครับน้องๆเดี๋ยวผมก็สับเคียวรอก่อนแล้วกันน้องๆกันพลาดนะครับตอนนี้ก็คือรวยจัดนะ โอเคเฮ้ย โอเคครับอิลูเมียเช็คไปแล้วนะ มา2นะครับ ยังนะไวโอ นิ่งไว้เพื่อน <laughs> รอเขาอยู่ตัวเดียวนะครับเขาเอ้ามึงกิ้งออกไปทำไมอ่ะ โอ้เพื่อนแล้วมึงกิ้งไปเอา2ตัวนี้เนี่ยนะ โอ้โหนี่ไง แล้วกูรอนะย่ำไปดิ ก็มาดิเฮ้ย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 เวอร์หยาน ผมไหวนะถ้าผมสวนนะผมไหวนะจริง รอเขาใช้สกง skill ให้หมดนะเฮ้ยแต่กูงงไวโอมึงโดดไปทำไม <laughs> ทุกคนว่ามันออกไปยิงอ่ะไอเวนมึงออกไปมึงก็แตกกันดิเพื่อน คือ ทุกคนเข้าใจปะมันเป็นล้อเลี้ยวกับหยานเว้ย ถ้ามันเป็นตัวอื่นก็จะ ไม่ว่าเลยนะเป็นหยานตัวเดียวอย่างนี้ก็โอเคนะครับ นี่คือเป็นล้อเลี้ยวกับหยานไงท่านเปิดติคือมึงก็ตายแล้วเว้ยนี่กูยำมาเลยนะครับ จิตสัมผัสนะ เผื่อเขาอยู่นะครับโอเคเพื่อนกูขอโทษมึงไปเอาบ้านแล้วกัน ไม่เห็น <laughs> เห็นมันติ๊กขอพอดีนะ โอเค are you ready คือเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะพยายามแบบ เคลียร์ wave เคลียร์เลนเอ้ยเอาเด ไปไหนเรา หยานแตกหนึ่ง เฮ้ยได้นะเพื่อนเฮ้ยแต่ลิงมึงไปเลยก็ได้นะมาเดนี่ไง แล้วกูงัดไปเดแตกไปนะครับอารัมจับสวยเพื่อน โอเคครับ มาเด เห็นแน่กูอย่างเชิงก็หน่อย อันนึกอันนึกไม่เข้าหรอครับเข้าก็โง่ละ <laughs> โอเคเพื่อนเอ้ยไปตี dark เลยไปตี dark ไปตี dark ไป มันตายสองนะ ป่ากับ offlane เขาตายนะครับตอนนี้ต้องมาตีนะคือแบบ ยังไงก็ต้องตีตอนนี้แหละไม่ตีตอนนี้จะตีตอนไหนล่ะครับน้อง ขอเอาเลือดก่อนแล้วกันนะ ไวโอมต้องชนว่ะชนให้กูหน่อย ใส่ไปนะครับจังหวะนี้ ได้อยู่แล้วนะครับก็ตัวแรกนะไม่อึดเท่าไหร่นะครับ ตีไป แล้วคุณสมัยรัตนี่ไงไม่พลาดนะครับน้องโหแม่งแบบโอเคครับผมก็จะเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นมูล่านะโอเคเพื่อนสวยผมเปลี่ยนมูล่าเรียบร้อยแล้วเฮ้ยโอ้โหคาเฟ่มันเอาสปินมาว่ะ วิ่งหนีเร็วจังนะน้อง นี่เราตีป้อมครับตีสดนะครับไม่ต้องพึ่ง creep ครับผม ตีสดงดเชื่อนะจ๊ะรอจังหวะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคาเฟ่กับเราเรียวนะเห็นเรื่องมันแล้วผมแบบไม่ไหวแล้วหิวแตกสองกูสับ โกรธแข็ง กดช้าจังกูแตกไหมเอาแม่งดิ เอาสุดดิเอาสุดดิเพื่อนเอาสุดดิแล้วกูสุดจัดไงสุดจัดแล้วทีมกูตายหมดเปล่าโอ้โหเทนไทยสวย โอเคครับผมว่าผมต้องดันต่อนะ ต้องเคลียร์ wave บนนะครับตอนนี้ต้องทำ wave นะเพราะว่าทีมผมแบบลิงตายไปนะครับฝั่งนู้นโผล่ละโผล่5ตัวเลยนะ ภารกิจรับเราเดี๋ยวผมว้าวกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านนะ ได้แค่นี้หรือผมเอ็นดีกว่าวะ ไม่น่าจะมีตัวมาเฮ้ยรอเลี้ยวมาวะ เฮ้ยรอเลี้ยวกับเทนโอเคครับบังคับเขากลับบ้านได้นะ ผมว่าผมโดนปิดละ อันนี้ผมโดนปิดละ ผมรอย่ำไปข้างหลังนะ เอ้ยโอ้โห ไอเวนแล้วกูย่ำติดหิน ไอพี่มันเป็นคนติดหินนะครับน้องติดหินเกิน <laughs> แตกเลยกู และจังหวะนี้ที่ผมตายไปหมดนะครับเหลือแค่ผมกับอิลูเมียนะและเสียก๊อตด้วยนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ก็คือทีมบอกให้ผมรอนะครับแต่ว่า <laughs> ทีมดันห้าวนะจริงๆต้องปล่อยนะครับ dark นะมันไม่ไหวอยู่แล้วนะผมขายของก่อนนะครับ ตายเกิดโอ้โหตังค์ไม่พอด้วยนะครับ ยังไม่เล่นนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วิเพื่อนก็เกิดแล้วนะครับ น่าจะพอได้อยู่นะเพราะมีป้อม2นะป้อม2ป้อมโซโลนะ รอจังหวะนะครับ ไม่ต้องมารีบเล่นนะรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งน้องๆรอโอเคเพื่อนเมื่อกี้มึงก็บอกให้กูรออย่างเงี้ยแหละแล้วมึงก็ไปตายกันไง เฮ้ยหยาน เอาเสือไอ้ลิงโอ้โหลิงวิ่งผ่านเพื่อนได้ไง ได้ไหมโอเคลิงสวยจังหวะนี้อลัมโอเคอลัมจับละ ผมมาแล้วครับน้อง มาช้าแต่มาชัวร์ มึงไถ่อะไรกูนักหนาเนี่ยฮะแตกไปนะไอ้น้อง แม่งไถ่กูตังหมดตัวนะเฮ้ยยีน่าเวอร์ โอเคครับไม่เป็นไรนะถือว่าเคลียร์ได้ดีนะครับ เหรอ <laughs> โอเค ยีน่าตายปะ แจ๋วว่ะ โอ้ย ก็ถือว่าสวยนะครับจริงๆเอ็นได้แล้วเนี่ย เวฟบนเข้าด้วยนะ แต่ผมว่า ผมไปดีกว่านะ มาเพื่อน พิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะครับ ไวโอเลตไปเอา buff แดงนะจริงๆแต่ถามว่า end ได้ไหมมันก็คงยากนะแต่ผมว่าถ้า creep เข้าป้อมมา end ได้แน่นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ทันละเพราะว่าหยานเขาจะเกิดนะครับหยานกับเทนนะ ไม่เป็นไรนะครับเคลียร์ wave ชุดนี้ไปก็พอนะ ตอนนี้เราต้องเน้นเล่นแบบว่าให้ creep มันดันสูงๆไว้นะครับ เพราะว่ามันแบบโอ้โหดู creep ดิกูตี creep ไม่ตายอ่ะ อันนี้ผมก็ขาย โซลิเวอร์ออกเป็นขวานเรียบร้อยแล้วนะทุกคนไม่ไหวนะครับ <laughs> damage แรงก็จริงแต่แบบบางเกินนะครับอันนี้ผมขายคีขายอะไรออกมาแล้วนะ ก็ขึ้นเป็นแบบสายปกตินะครับตอนนี้ โอเค are you ready ก็รอหยานเข้ามานะครับมาผมก็ใส่แค่นั้นแหละไม่ต้องห้าวมากหรอกน้องชาย โอเคครับโอ้ยแล้วหมานี่มันก็ยิงผมอีกนะ ฆ่าแม่งเลยแล้วกัน ผมก็จะทำ wave creep wave นี้นะครับรอก๊อตเกิดนะต้องพยายามแบบ เลี้ยง wave นี้ไว้นะครับเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเขามากัน wave นะครับ wave นี้คือมัน wave ไกลไง ถ้าเขามากันตรงนี้คนหนึ่งเราก็ไปเล่นตรงก๊อตได้สบายนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ถ้าเปิดได้สักตัวหนึ่งนี่ผมว่าคุ้มนะ ถ้าเปิดได้นะ ถือว่าโอเคนะครับ ผมจะดักแล้วกันนะผมพยายามเล่น wave นี้ให้แบบดันสูงไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปแบบว่าไปเล่นตรงเลนล่างนะ เฮ้ย ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเพื่อน แต่จริงๆเราเอาคาเฟ่ได้ง่ายอยู่นะครับ เพราะยังไงเราก็เล่นชุดเดียวมันตายอยู่แล้วนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนถูกต้องถูกต้องอ่ะ ผมทำ wave แล้วโอเคครับ wave บนน่าจะแบบต้องมาเคลียร์สักพักนะครับแล้วเราก็ต้องไปรอกันที่ dark นะ ผมทำ wave บนเรียบร้อยละแต่ว่าก๊อตมันยังไม่เกิดไงประเด็นอะ โอ้โหแบบ ทำ wave เสียเที่ยวจัดนะครับ <laughs> คือผมทำแล้วแบบก๊อตมันยังไม่เกิดเนี่ย ไปครับไปครับเพื่อนเดี๋ยว wave นี้ผมจะไปลงไปล่างแล้ว แต่ก็ต้องดูเชิงก่อนนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไปนัวล่างเราก็เอ็นบ้านได้นะ ได้อยู่แล้วนะเพื่อนจังหวะนี้ คือเนี่ยผลของการทำ wave ช่วง late game นะคือแบบ creep แม่งตีไม่ตายนะทุกคน มันก็จะเล่นยากนิดนึงนะฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเขาเคลียร์ creep ไม่ได้ก็คือแบบ นั่นแหละครับจ่อยอะน้อง โอเคผมก็ set item ผมเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลยนะเหมือนช็อตแรกนะครับไม่รู้รอบนี้จะได้สับทันไหมดูตังค์ผมเป็น 3,200 นะครับแล้วเกมนี้แบบ มันตึงอะมันนานจัดนะครับโห ถ้าได้คลิปนี้ก็คือแบบว่าต้องนั่งตัดคลิปประมาณ2ชั่วโมง รอ wave กลางไว้เพื่อน โอ้โหเพื่อนกูเคลียร์หมดแล้ว <laughs> จริงๆผมอยากให้รอ wave กลางนิดนึงนะ โอเคให้เพื่อน ถ้าตัดได้ตัวหนึ่งนี่จะแจ๋วมากนะยีน่าอยู่นี่ไหมเนี่ย ไหนวะโอเคยีน่าอยู่นู่นนะ อันแน่กูหลอกทีมตัวเองแล้วทีมกูเข้าไปจับสวยอยู่นะ เมื่อกี้ผมหลอกนะผมจะยึกยักให้แบบล้อเลี้ยวเขาเปิดตินะครับ ยีน่ากูฟิกจับเลยนะตึงเกินดีไม่จับไปโดนเทน โอเคเอาไปไปเพื่อนเอ็นได้นะมาเด ก็เอาก่อนแล้วกัน กูขอสับของโชว์หน่อยกันเฮ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะกูยังนัวอยู่ เฮ้ย เอาแม่งดิ เอาดิ เอาแม่งสวยโอเค โอ้โหโคตรตึงครับตอนนี้น้องๆก็จบไปแล้วนะครับผมกับการเล่นแพนด้านะ solo rank ตึงๆนะครับ solo rank แม่งก็จะเป็นเกมประมาณนี้นะคือถ้าเราเล่นเราต้องทำ wave อย่างเดียวนะครับถ้าเพื่อนไม่ทำนะ มันจะแบบชอบกระจุกอยู่กันรวมๆกันนะครับคือรวมกันมันก็ดีเว้ยถ้ารวมกันแล้วอ๋อมันจะดีเลยแต่ถ้ารวมกันแบบว่าไป wave โน้นที wave นี้ทีแบบไม่งงอ่ะเข้าใจปะ wave ก็ไม่ทำอะไรเงี้ยมันแพ้ได้ง่ายนะคือตอนนี้จริงๆเราเสียเปรียบเรื่องการ fight มากเลยนะครับเรามีลูเมียก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเราชนเรา fight เนี่ยเราเสียเปรียบพวกแบบลอเลี้ยวนะครับ ถ้าเรา burst ไม่ตายหรือเอาหยานไม่ลงเนี่ยก็เห็นช็อตที่ยีน่ามาไหล3ตัวไหมล่ะคือแบบเขาเล่นดีนะแต่ว่าแบบ ผมมันตึงกว่าแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากน้องๆก็เล่นแพนด้าก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนตัวสำหรับผมก็คือแบบถ้าเกมเสียเปรียบผมก็จะเน้นแบบทำ wave ฟาร์มเป็นหลักนะครับ ก็คือ fight ได้เฉพาะตอนที่เรามองก็ fight ได้นะครับเราเล่นป่าเราต้องกล้าตัดสินใจนิดนึงนะ โอเคครับผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆสวัสดีครับ